จ่อมบ่ กุ้ง โอ้ยตายมัวแต่เบิ่งคลิปตก <laughs> สวัสดีค่ะ ได้ปะนะโอ้โหตุ้งกุ้งตัวใสๆไหม
อ่ะอยู่ใส่โอ้เป็นห่วง
นี่เด้ตัวหลายๆใส่จากหลัง
เอ้ยวิเขาคือบ่ใส่หลายๆหลังเนี่ยเอ้ย ถ้าเกิดบ่นักจะใส่ขายได้เลยได้อเอ้ยวิเจ้าใหญ่ผู้ใดมาใส่ของเจ้าเด้อ นะ
ก็ใส่แต่ห้าวเลย
อะไรจะบ่ต้องให้ผู้ใดมาอันใส่เอาไปขาย
อาหารตัวน่ะล่อมันตัวนะ
นี่ใส่ขายได้เลยเนี่ย
มีหยังในหานาง
เอาจุ่มลงอีกที่แหละตอนแรกเพื่อยามอีกมันสิเข้าอยู่บ่ล่ะ
เออ เอาจับให้ขึ้นนะ
ป่ามันสิเขา
โอ้มีซิปฮูดพร้อมโอ้ ทันสมัย
ของมัสด้าได้
หลังจากบาทซื้อมาสั่งมาอีกตั้งหลังจากบาทเอ้ยวิ
ลาซาด้า
เออ
หลังจากบาทเนี่ย
มัสดา
และ
ผู้ใดสั่งให้
เตี้ย
อันสั่งมาอีกจัก10หลังรถเอามาลงไว้เลยเดี๋ยวข่อยสิจ่ายเงินให้
สั่งมาหลายสั่ง
เออสั่งมาหลายแค่ปฏิทิน
เอามาสั่งข่อยสิอำเภอข่อยอันมา3-4มื้อเอาเฮ็ดขายเนาะ
ตายหาสิขายผลหำ
เอ้ยหาแต่ก็พอ
หาหลังอะไรกิน
เอ้ย
หอยกันขอให้ได้งมกินนะนะ
ไม่กิน
อึดดอกหอยหอย
เขาเอิ้นพี่สัง ตื้อเขาเอิ้นหยัง
ใส่กุ้ง สะดุ้งใส่กุ้ง
สะดุ้งใส่กุ้งบ่เออ
เออเมื่อคืนนี่ฝันว่าคือไปตึกกุ้งบ่วะ
ด่างละร้อยบ่
อีวลีมันฝันน้ำท่วมทางมันบอกแม่น้ำท่วมตื่นขึ้นมามันว่าน้ำท่วมอีหลี
เลขอย่างวะพระน้ำหนึ่งเหรอ
เพราะว่าน้ำท่วมมันนะ สั่นสิ
สะดุ้งจอมกุ้งเนาะ
นี่เอ้ยพี่ใบมาเฮ็ดให้เรากินเนี่ยเด้อ
เออ
จะมานานแล้วเด้อเราอยากกินนั่น
เออ
เออ
แล้วก็มาพี่เลย
เอาไปถิ่มลงใส่อีกดูเอ้ยวิเผื่อมันเข้าอีกเที่ยงบ่ายนะ
มันสิเขา
ในห่อนะมันมีเพียงนางในห่อนะคะใส่เพียง
ฮะ
ก็หัวอาหารกับคำ
บ่
เออ
เขาว่าจี้เขาจี้แล้วตำใส่กับปลาร้าปลาแดก
ยืดใส่อีกหลัง
สิใส่อีกบ่คือ
ใส่ไว้ตอนแรงเพื่อนติด
กุ้ง กุ้ง
เออใส่ถิ่มไม่โลด
เออ สามลังก็พ่อแจ่วแล้วเนาะหำเนาะ ใส่ประกอบประกอบเอามาอยู่บ่
จะใส่ลงจากหลัง
นี่ดิ บ่ได้ตึกให้มันเมื่อยคือสมัยเฮายังน้อยเนาะ
อืม
สมัยเฮายังน้อยยังตึกยังติ๊ก หาวก็หนาวผิด
เลยถ้าเกิดยามแรง
นี่ปลาไก่
นี่ถ้าเกิดประมาณจักชั่วโมงหนึ่งเขามายามเท่านึง
ปลาไก่บอกว่าถ้าใหญ่แล้วถ้านี่หล่นมันขวมเนี่ยได้เก็บได้ เนื้อใหญ่นั่นเก็บได้แล้วนะ
เออแม่จะไปเปิดให้ทั้งหนาเลย
เดี๋ยวจะไปเปิดอยู่ลูกเดินไปแล้วกลับไปเถียงนาแล้วจะเฝ้าเด็ดได้
ไป
นี่เลยนี่เลย
อันนี้มันนั่นเนอะมันหน่อยเลย
ประชากรเยอะเหลือเกินลูกหลาน
เดี๋ยวก็มาเก็บมัน ไปเร็วไปรอที่เถียงนาน้อย
เสื้อมันแห้งไหลรัศมีน้ำมันอะไร
ที่เรียกอีกต้นหนึ่งต้นนี้เป็น
อันไหน
กุ้งค่ะ
ตอนน้ำขึ้นหะบ่
เป็นถ้วยอันหนึ่งค่ะ
แต่ละด่างฮะ
เออ
โอ้
หลาย
ไปเปิดทางไหนไปเปิดทางพุ่นบ่คือเลาะ
มาป้า ข้างหน้า
สะดุดตกสะตายเนาะสูมัวแต่ถ่ายคลิป เมื่อวานนี่มัวแต่ถ่ายคลิปแตนตอด คักได้
ตรงนี้ต้นมันมีเขียวลูกที่ทางเหรอ
หัวสิงไข่หัน
ตอนน้ำ
มันเถาแล้ว
ก็เต็มหนึ่ง
ศาลากลางน้ำเถียงน้อยซอยซา เปิดให้ลูกชายเพิ่น ชวนชมบ่งามนะคะ ทำบ่เอาลงดิน
อันไหน
อันนี้แหละชวนชมนี่แหละออกดอกงาม
นี่ต้องปลูกอย่างสีแดง
<laughs> บ่มานอนพี่บ่มือแรงเฮา หำ มานอนพี่บ่ กินบรรยากาศ
นี่มีมุ้งลวดเปิดออก
เออส่วนมานอนพี่
เดี๋ยวพี่ใบแล้วมาเราบอกเราจะมานอนเนี่ยเรามานอนทีหลัง
เออ เอ้ยส่วนมึงหันอะไรมานอนพี่
ลายบ่เดี๋ยวปีจาง
ใส่ใส่ใส่รับหมูหัน สิได้ดุนหนูท่ายแน่โอ้ย บอกแล้วอย่าพาว
ให้ มึงขับเบื้องหลังนี่
ทำไมหนูผอมดำจังเลยลูก
นี่อยู่อันเดียว
มีอยู่
เหรอ
เอามันออกแล้วนี่
มันออกบ่
วีจะบ่ได้ฮูดซิบบ่นี่
เออ
ป้าพี่อันบริหารสิ่งใส่ละ
สิเลย
ลืมพูดซิบบ่
เอ๊ะมันออกฮูดเดียววะ
หูนั่นแหละ
โอ้มันขาดนี่จ้อย
สิเลย
มันเลยออก โอ้ได้สันนี่ก็ได้หลายอยู่
เออแล้วยังเย็บแล้วยังเย็บ
ตัวนี้มันขาด
อันนี้มัน
ที่ปลาเข้านะมั่งปลาโต
โอ้ยัดป่าเข่าอยู่
ปลาเข้ามันนั่นล่ะมันขาด ต้องมาเย็บไว้เนาะ
ลืมเอาหัวอาหารมาเลย
ฉันก็
ก่อนนั้นลืมเอาหวาน
ฉันก็กินบันได
ดุนจับไว้นะ
ได้เป็นถ้วยพุ่นแล้วเนาะเด็โอ้นี่เด็ตัวกุ้งเด้เด้เด้ ทุกช็อตเก็บภาพ อย่าเผาค่ะอย่าเผา
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
สีดอกนึง ทั้งสีทั้งจ้อยอย่าพึ่ง
ปลา
ดาก
ปลาขึ้นแล้ว
ปลาเข้าโอ้
หลังนี่คือเข่าหลายเลยพี่
โอ้เตะสะดุด
น้อยกันยกครอบหนึ่ง
กะลาอยู่ได้หำมาต้อมใส่กันหลาย เออ หลายกว่าอันเก่า
เลยเพราะว่าตอนแรกถ้าเกิดเขาบ่เฮ็ดมันคอยที่ถ้าปีที่มากก็สิฟังเสาลงไปจักสามเสา
เอา
สามเสานะ
อย่าว่าบ่มีเนาะมันหลายอยู่นะหันต้องเด้
ฟัง ฟังสักสามเสานะเอ้ยเอ้ยหมีคอยสิฟังลงไปนี่นะเฮ็ด
ถ้าเบิ่งทางรถไฟมาก่อนฮอดสายจังเฮ็ดคันเฮ็ดลำ
อืม
เสียเวลาได้หำ จับแม่มันดิ
พระมันคือกันแล้วมึงเบิ่งซะก่อนผ่านกูยันเขากระทึบบัดหามาวัดอีกบัดว่ากระทึบไปอีก
โอ้ยกระเทือไป
ฮอดสายเขาเอาซ้ำฮอดสายนาง
เออสิทำมาหากินยังล่ะ
ต้นสาค่ะ
แต่บ่ได้ทำมาหากินยังเลยสั่น
ให้ดี โอ้หลายอยู่นะคะ
แค่นี้ก็พอแล้วมั้งเนี่ย
เอามีแบบพูดซิบแบบเอาลงทางนี้พร้อมบ่นาง
หรือพี่อันหรือพี่ใส่มันรวมทั้งหมดมันมีจากหลังเนี่ย ฮะ
ตามหลังแล้วมาอยู่เฮือนบ่ได้มาหมด
เอามาอีกใส่ เอามาใส่อีกเนี่ย ข้อยสิเอาเมือกินกรุงเทพฯ ข้อยสิเอาเมือขั่วๆ แล้วข้อยสิใส่กล่อง
หมดแล้วบ่นาง
ขั่วสุกไว้นะพี่ ขั่วสุกแล้วตอนเช้ามายาม ข้อยสิมายาม
มันอยากเบิดเลยค่ะ
เด้
บ่หมด
บ่หมด
คือบ่หลาย ตะกี้เฮาคือบาทละเป็นถ้วยอะดู
ซ้ำนี่ก็ได้หลายนี่
บ่ใส่บ่ ลองย้ายหม่องเบิ่งแล้วเนาะ
ใส่แต่หม่องเก่าเนาะ มันก็บ่อยากมาเลยเนาะ ซ้ำนี่ก็พอกินแล้วนี่
มื้อนั้นหลายกว่านี้ มื้อที่
อันที่เพิ่นตำเผ็ดๆ ค่ะบ่
ถ้วยเนาะ
กุ้งค่ะ
สองสามมื้อใส่หนึ่งเนาะ เอาไปใส่คู่เนาะ
ใส่คู่มือหลายมัน ตัวใสๆ ไหม
เอาเต้นตกนี้บ่ทันมาเลย
<laughs> แก้มโต แก้มโตเอาคืนเนาะ แก้มโตเอาคืน มันแก้มโต
ทิพย์ลงใส่ในไอ้ดุน เอาทิพย์ลงใส่ไว้อีกเนี่ย
มานะ
แก้มโตนะ
บ่เปลี่ยนใหม่บ่ เหยื่อมันน่ะ
อันนั้นก็เอาใส่ด้วยตื้อ
เอาคือมันคือเป็นจังซี่
มันหนักโพดอ่ะ
ก็ลอย
บ่ล็อก ใส่หรือว่าเนี่ยนี่ บ่เหยื่อทำไมใช่บ่ใส่
อันเก่านะ
อันนี้อันเก่าแล้วมันยังบ่ละลาย มันยังอยู่
มันยังหอมอยู่ มันก็มา
หำลองหว่านหัวอาหารดู เอ้ย สิถ่ายคลิปนี่ ปลานี่ หัวอาหารมีบ่
กินออกมาเลย
ปลามันบ่ค่อยมาเวลาคน
ปลามันน้ำเลิกเลยเอ้ย ถ้าเวลาเขานั่งบ่อนนั่งเบิ่งต้นไม้มันสิมาเป็นห้าโต
บ่อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบ่ ผักกระเฉดก็หลายๆ เนาะ แต่มันบ่ค่อยยอดยามนี้
ปลาเกลือสะเทิงหันจากบึ้งให้มัน
เหรอ
บ้านหัวหามก็บ่บับหมดเลย ไปเทิงหา
ไปไปซะ ไปถ่ายคลิป
ยกเด้อ ใส่
เดิน ไปสระเทิง
ต้องมีคนเบิ่งให้เขาเด้อ
ไอ้ดุนเบิ่งลูกหลานเจ้าเด้อ จ้อยบอกแล้วเบิ่งลูกหลานได้ตกน้ำได้ หำฮังมันอยู่ไสแตนนี่ ใต้ฮังใหญ่บ่ มีแต่ตอดเมื่อวานพี่น้องเอ้ย
ไปมาถ้าเกิดเราอยากมานอนเนี่ย
บักหุ่ง
เฮ้ย แต่เราเจ้าอยากนอนเฮือนกันนอนเฮือน แต่เราอยากมานอนเถียงนา เจ้าก็บอกเรามานอนนี่เลยเด้อ
โพดเนาะหำ เบิ่งแหน่
ฮะ
ใบก็บ่มี มึงเบิ่งแหน่
ฮะ
บักหุ่งหั่นนะ
นั่นแหละ ถ้าเกิดพี่ใบเรามาเฮือนน่ะวะ
เออ ให้เรามาซะก่อนแล้วจังเว้า มะละกอหรือบักหุ่ง
เราอยากมานอนนี่ให้เรามานอน
ป้าดกขนาดต้นนี้ อรัญญามากับตาก อันนั้นอยู่แหละ มาทุ่งนาสบายใจ ท้องทุ่งนา ไปก่อนตือ โอ้ มีสองหม่องบ่เข้ามื้อนี้ อันนี้ต้นพี่สัง นี่
อันคาโดโด
อะโวคาโด โอ้ อันนี้เหิมแล้ว หำตำได้ อันนี้หาเหิมแล้ว ห้ามแล้ว มื้อนี้
เดี๋ยวค่อยตำ
คันสิตำ ตำได้แล้ว
เออ นั่นแหละ ตำมันต้องกินหลายๆ คน นี่ข้าวเจ้ามันก็แห้งแล้วไง
แห้งแล้ว แห้งหลายมัน เวลาสีแล้วมันหักเด้ มันก็ลบแล้วว่าเป็นยางพาเข่าเฮ็ดแผง
ขอโทษ
โอ้ย ลบได้ก็ลบแหละน้อง
โอ้ ต้นมะม่วง
ไปเดิน อันนี้กระสอบพี่สัง
เฮ็ดจั่งซี้ก็ลงทุนหลายเด้อเอ้ย บ่แม่นแบบนั้น
โอ้ หลายแสน 400,000 500,000 พุ้นแหละ
หนถอกหนทางเข้ามานี่ก็หมดเป็นแสนเลยเนี่ย
มัน 5 นาที มันสำปะหลัง มันต้น
มัน 5 นาที เธออยากบ่ล่ะ บ่ ไปมาสิ้นเดือนเธอชวนเรามาขุดเอาเด้อ
อันไม่ตีหนึ่งมาให้กินมื้อนั้นก็ยังบ่เห็นมีผู้ใดกินหมด
นั่นแหละ บัดเกิดพี่ใบมาเราอยากกินเราก็อยากมานอนเถียงนาเธอก็เห็นเรามานอนเลยเด้อเธอเด้อ
จ้า
ฉันไม่หวง
ไอ้ตุ้ยเรามาตัดหญ้านี่บ่ไปให้งัวมื้อวานนี่เพียน เขาตัดก็ให้เขาตัดเลย เขาแล้วถามว่าซื้อบ่ เออ อันสิพ่นว่าสิซื้อจังได้ ตัดเอารถอ้าย เขาตัดให้แปนยังสิขายบ่เนาะหำเนาะ
ให้เขาเจ้าตัดเลย ไม่ได้หวงนะเอ้ย
กูเข้าใจว่าน้องกูอยากเลี้ยงงัว เพราะไม่มีหญ้าจังซี่ <laughs> กูอยากหัวด้วยน้องกูอยากเลี้ยงงัว
ล่ามหญ้ากินงัว แต่ก็ไม่ได้เลี้ยง
ล่ามบ่ได้ดอก หามสปริงกอกสปริงเกอร์
ดวงมันบ่ให้
เฮามาสูงแล้ว เฮาเฮ็ดของสูงแล้วไปเฮ็ดแบบนี้บ่ได้ แล้วบัดนี้ล่ามบ่ได้สปริงเกอร์มึงหั่น
แต่เบิ่งน้ำดอกไม้นี่ ตามฤดูนี่เนี่ย
กำลังออกดอกนี่ ใส่ฮอร์โมนให้มันเลย
นะ
ใส่ฮอร์โมนให้มันเลย กำลังออกดอกมันจังจับ ปลาข่อนบ่ โอ้ หั่นน่ะ ปลาข่อน คือบ่มีผู้ใดมางม หั่นเด้ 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 มันตายเด้นี่ ไผสิมางม
บ่ตาย
นะ ปลาข่อนนะ หมดหั่นเด้ เด้ ปลาหยังหำ ปลาเข็งบ่
ปลานิล ปลาสลิด
เด้ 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 ปลาตัวบักใหญ่ โอ้ อุ้ย เต้น เต้น ปลาข่อน้อย เต้น เต้นขึ้น มันก็เต้นลงคือเก่านั่นแหละ หมากถั่วแปบ มันนัดแล้วมันต้องมาอรัญญามื้อนี้หั่น ตำเมี่ยงหั่น มะขามป้อมคือปลูกถี่แท้หำ
ฮะ ก็ให้มันอันยังบ่
พันธุ์ใด พันธุ์ใหญ่บ่ คือพันธุ์น้อย
หน่วยใหญ่เลย
เพิ่นสิหว่านหัวอาหาร น้องชายเพิ่นสิหว่านหัวอาหารพี่น้อง อยากเบิ่งปลา อันนี้เต้นแล้ว ธรรมดาก็ให้มันกินอยู่บ่ คือให้กินธรรมชาติ
ฮะ
ปลา
ธรรมชาตินี่แหละ เองได้กินเงา
อยากหว่านก็หว่าน มื้อใดคึดซุ่มอยากหว่านก็หว่าน บ่หามหัวอาหาร บ่ได้ให้ทุกมื้อ คือสงบแท้ซะ ไทยนี่รักสงบ <laughs> คักได๋ หั่น ธรรมดามันบุบบับแล้วมันเลยเวลากินแล้วบ่ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยวมาแล้ว
อยากเบิ่งปลา อยากเบิ่งปลาพี่น้อง
ก็ยืนบังฮ่มฉันแน่
ตายห่า ตกลงกูคือผู้เสียสละบ่
เดี๋ยวมาแล้วเอ้ย มาแล้วพุ่นน่ะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาแล้ว อันเชิญล่ะค่ะ อยากเบิ่งนี่ค่ะ ลาวาโตใหญ่ อันนี้ อันนี้
อันนี้เพิ่งมาปล่อย สระใต้พุ่น สระที่เขาเถียงนาน่ะ โตละเป็นกิโลพุ่นเลย
มีปลาเพียง ปลาตะเพียน ปลานิล
ปลาใน
ปลาใน ปลานวลจันทร์มีก้าง ซุมมาปล่อยเด้อปลานวลจันทร์ค่ะ คล้ายๆ ปลาขาวโตยาวๆ ค่ะ
อยู่ทางใต้มีฮอดปลาบึกผู้ใดเอ้ย
ปลาบึก
เออ โตอันต่ำอันอีมะลินั่น แต่มันบ่บ้อนซื่อๆ
ซื้อพันธุ์มันมาบ่หำ
ซื้อโตละ 300-400 โตหนึ่งนะ
เอา อันเขาคือดึงเชือกไว้ซะ เขาแซ่สิเฮ็ดด้วยเฮ็ดฟางบ่
บ่ อันนั้นไว้เพิ่น อันแส่น้ำให้ปูให้ปลามันมากิน
เด้ ได้บ้อนอยู่หั่นดิ
นั่นน่ะ ปลามาแล้วพุ่นน่ะ
หรือเฮาเสียงดังมันเลยบ่มา
เออ เดี๋ยวมันก็มาเอง
หลายโพดแล้วหั่น หำเป็นกิโล มันก็หว่านไปไกลๆ หลายๆ หม่องนี่แหละ
มันมีแฮงหว่าน
บ่มีแฮงหว่าน เว้าคืออาอายแท้ ไปให้อาหารปลาวัดนางสาว ไม่หมดแรงแล้วย่า ว่าซั่น โยนไก่มันกะบ้อนใส่น้ำหั้นนะ กระชอกใส่
อีกจักปีนี้ปีหน้าก็บ่ทางเลย ของเอเล่เลยนะปลาข่อยนะ
มันบืนได้หำเอ้ย เวลาฝนตกมันบืนเด้อ ธรรมชาติของปลา
เอ้ย ปีสิมานี่สิเอาแง่งเขียวนะ เอาตะข่ายมาตั้งรอบนี่เลยเนี่ย
รอบไว้เลย ยามหน้าฝนหั่น เวลาฝนใหม่นี่มันก็บืน
นั่นแหละ เอาตะข่ายมารอบรอบรอบไว้เลยอะ
บางคนน่ะ เขาฮู้จักพอฝนตกนี่เขาไต้ตะเกียงมากลางคืน ฝนตกมันบืนจับเอาแหละปลา เจ้านอนอยู่เฮือนเจ้าจะบ่รู้เรื่องบาดนี้ฮะ ปลาดุกนี่แฮงโตบืนเด้อ ปลาดุกนี่เด้อ โตไปเลยปลาดุกหั่น
แง่งเขียวมันสั้นเลย
เงี่ยงมันมีเงี่ยง เอาเงี่ยงแทไปปลาดุกหั่น เอ้ยได้ยินเขาว่า บ่แม่นชาวนาก็ได้ มันคือบ่ขึ้นวะหำ อะเด้
เออ
นั่นๆ ขึ้น
เพิ่งเอามาปล่อยเด้อเอ้ย แต่ต้องเอาให้อาหารมัน เดี๋ยวมันใหญ่เนี่ย เจ้าถามเบิ่งดูล่ะ สระเท่านี้เวลาลอยมาลอยเต็ม เป็น 10 โตอะ โตละเป็นกิโลกิโลอะปลา
โอ้ ที่มึงว่า อันมึงว่าปลาบึก เอื้อยละว่าปลาหมึก กูละ ปลาทะเลก็สิมาอยู่พี้ ปลาบึก ปลาแม่น้ำจืด เอื้อยกับน้อง
มากั้นนี่
เออ เอาแยงเขียวมาตี ถ้าบ่แยงตีเขียวตีใส่นะ ยามฝนมาน่ะ มันบืนปลาหั่น บืนไปทั่วทีปแล้วมันเป็นธรรมชาติของปลา ใส่บ่หำ ยกดูนี่
มันบ่แม่น มันอันนั้นใส่แต่ก่อน น้ำมันเอาที่ใส่ปลาไว้
โอ้ น้ำมันทะลุถึงกัน โอ้ย เกี่ยวข้าวมันบ่จมบ่นี่หำ
ก็บ่จมนี่แหละ มื้อนั้นเพิ่นเกี่ยว เอื้อยเบิ่งหมากม่วงป่าเด้เอื้อยนี่
ต้นนี้นี่บ่
ปลูกไว้
โอ้
ข้อยซื้อมาต้น 300 กว่าบาท 350
เออ
มะม่วงป่ามัน
อันนี้คือต้นอะไรเนี่ย
ต้นบักอัน บักไข่
ม่อนไข่ บักไข่ อันบักน้ำนมหั้นนะ สตาร์หยังเขาเอิ้นสตาร์
เออ เพราะว่าซื้อมาปลูกไว้เอ้ย จักหน่อยมันต่อไปมันสิบ่มีไง
มะขามเทศมันมีหนาม แต่เฮาต้องใส่ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยได้
มันเป็นมะขามป้อม
เออ หน่วยใหญ่พันธุ์ใหญ่ ที่เอื้อยเอาใส่รถมา จักเอาไปถิ่มใส่ไสสู เป็นเน่าแล้วบ่ วางไว้ไสก็บ่รู้ มะขามป้อมหาสามสี่หน่วยค่ะ
เดี๋ยวปีมาเนี่ยเราจะขุดอันละกับหนทางก็สิถมไม้มันแบบเป็นทางย่างเลย
แล้วทางรถไฟนี่ต้นสำสาเลยบ่ มันมาทางนี้บ่ ยาวไปจังซี่เลยแม่นบ่
ยาวไปเลย ตัดเลย เถียงนาเถียงนี่ห้องน้ำ
ก็ได้เงินเวนคืนได้ค่ะเว้า แต่จักสิได้เท่าใด ของหลวงเนาะ เออ เมื่อวานนี่เอาหน่อไม้ใส่แกงวะ
หน่อไม้อยู่ใต้
แซ่บเนาะ ซุ่มกันหลายคน หน่อไม้สดเน่
อันนี้ก็ถมกับบ่แม่น 20,000 300 ปีมันบอกได้ ถ้าเป็นของอีแก้วในเมืองเจ้า เขาบ่จะเขาปล่อยมาย่างสวนเขาได้เนาะเว้ยเนาะ
เก็บกระถินค่ะ สวนมะพร้าวค่ะ พูดเพราะๆ บ่เห็นมึงดอก เห็นแต่ทางหลัง บ่มีไผจื่อมึง กูถ่ายแต่ทางหลัง ป้า บักม่วง
อันนี้สามฤดูเบิ่งเนี่ย
เออ สามฤดูงามๆ เบิ่งหัวข่าพุ้น
ออกดอกเต็มเลย บักม่วงไปหมดเลย
ใส่ฮอร์โมนให้มันหำ มะพร้าว อันนี้ม่อนไข่บ่ อันนี้เบิ่งท่าทาง
เออ
ม่อนไข่ หัวสิงไข่ มะขามเทศ มะขามเทศนี่หนามปักตีน เบิ่งกระถินต้นนี้ดู เก็บกระถิน เอื้อยถ่ายคลิปได้ พูดเพราะๆ ได้
โอ้ย
ฉันไม่พูดหรอก นี่เด้ หำ กำลังกินบ่ ไปกินเมี่ยง มะเขือแป๊บ
ข้อยก็บ่เคยเห็นผัวลาว ข้อยก็เพิ่งจะเคยเห็นผัวลาวในนั้นเลย
นิสัยดี พ่อเสี่ยวข่อยหั่น เอื้อยได้แต่งหน้าเฮ็ดผมให้เขาแต่งงาน
ข้อยก็เคยเห็นไอ้พวกโรงเรียนนู้นตั้งแต่อยู่ห้องเจ้าพุ่นเลย มาก็เจอแล้วก็เห็นแล้วก็ยกมือไหว้เราอยู่ ฉันก็มืออ่อนน้อมแล้ว
ไหว้ไปหมดรถแหละ มาบ้านเฮานี่
คนไหว้ก็ไหว้ได้เธอ มองฉันก็บ่ได้ออกไปทางไหน ฉันบ่ได้รู้จักผู้ใดได้
อันนี้ดอกบักม่วง
โตขึ้นเล็กจะมาอยู่นี่นะ
บังมือ ขอโทษขออภัยเด้อ ภาพสั้นกัน อุ้ยแม่ตกหลุม กำลังออกดอก อีสางภาพน้องกู กูถ่ายคลิปอยู่นะมึง อีสางภาพ ตื้อ เจ้าของสวน
เออ ปลานวลจันทร์ ป๊อด นี่มันกินท่าไหนมันกระดอกกระเดี้ยแท้ ก้อยไหมล่ะเธอ
ผู้ใดตกได้
เธอ โทรหาเอ้ยปุ๊กมาก้อยปลากิน
เออ ปลาโถคือหมานแท้
เขาเรียกปลานวลจันทร์
กินตัวใหญ่นะบ่กิน
เอาจามเอ้ย
ปลาโถ ปลาในบ่อ หลานชายตกได้พี่น้อง
เอาไปตั้งบัดนี้
ลงน้ำ
บ่ได้ใจเย็นเนาะ มัวแต่ไปถ่ายอื่นปลาเข็งบ่นะ
เอาลงไป ยกขึ้น แช่น้ำแล้วเฮ็ดลักปักแหละ
เอาดุนอันนี้
เอาไปถือไว้
เอาไปให้มันก่อนนี่ เอาถือไปก่อน
เออ เตรียมให้ลูก ไว้ไปนั่งเฝ้าเขาถ่ายคลิปเนาะ
เอาก้อยปลานี่ โอ้โห ตัวนี้บ่แม่นมัน 200-300 อยู่บ่เนี่ย
มัน 2 โลพุ้นบ่ฮะ
2 โลพุ้นละมั้ง ตัวนี้ 200 300 เด้อ โลละ 8-90 บาท
ปลานวลจันทร์บ่หำ ฮะ ปลาหยังไอ้ดุลซื้อปลาหยัง ปลานวลจันทร์ ปลาเด็กน้อยนั่นน่ะ พี่น้องที่อยู่นะ ตกได้นะ โอ้ สิได้จบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย รัศมีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ